เปียกหวยบักใหญ่โอ้โหสิเขาก็เห็นหวยบักใหญ่สิ
อันนี้เปลวมัน
ฮะ
อันนี้เปลวมันนั่นนะ
เออเปียกเปียกมันน้ำมันเปียกเปียก นี่เปียก
โอ้
โอ้โห บ่ได้ว่าเบิ่ง มัน
บอกให้ดอกบอกให้ดอก บอกให้ดอก
ว่ากระถางว่าก็
มันมันอัดอัดอัดไว้อยู่
มันอัดไว้แสดงว่ามีลูก
ครับพี่น้อง
โอ้
โอ้สวัสดีครับผมพี่น้องเมื่อนี้พบกับบ่าวฮังรินที่นิสานครับ มาอุดหนูกับพ่อใหญ่อ้วนครับผม อุดผิดหูครับ ค่อยมันอยู่พี่ครับผม โอ้สมพอมาบอกออกจังนี้เนาะ
พ่อบอกนี่มัน
นะ
คนโบผงจิต
สึกสันมีดอะ
เอาให้ท่านเลย
เออ นั่น คือเป็นที่
ผมเป่าดิ
โอ้ยบ่ คือจัง รถต้อง มากระทืนพวกมา
เบิ่ง
มันจอดดูนะ
เจ้าเบิ่งดีๆเด้อ
ผมบอกห้องนั้นสองห้องข้างข้างล่างทำไม
ห้องพี่วันห้องอยู่พี่ห้องอยู่พี่ห้องอยู่พี่ ดูดูดูดังดูดู มันมันมาอัดหูแล้วมันมาอัดหูไปแล้ว
นี่ว่าที่นี่ ห่วงอึกอึกอยู่
มันห่องกิน หยุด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  ชก เดี๋ยว
อูดว่าตายเนี่ยมันเขาเลิกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอา
ได้ยินบ่โทรศัพท์มึงได้ยินบ่
เดี๋ยวได้ดัง
ฟังห้องพี่น้อง
เอาเอา มีเรื่อยมีเรื่อยพี่วัน
ไอ้มันถูกกินหมาขึ้น
ไม่ได้ผักจุกน้ำเนาะ
โอ้โห กันได้ห้องทีแล้วมันจักแล้วล่ะ ว่ามี
มีเปียวขึ้นไปพุ่นได้ถัง
งาน นี่มันดักนี่
เห็นไป
พอ
ยัง
บุกล้าจกมาจกเลย
คนเหนียวยันครับพี่น้อง
แต่ว่าตายเราเห็นได้หัวน่ะ
โอ้ยโอ้ยขุดจังเลยขุดจังเกินแบบนี้
เปียกนุ่มๆเนี่ยนะอยู่ข้างล่างน่ะเห็นแต่หัว
พี่น้อง
นั่นแหละ
โอ้โห
นี่ห้องคือทองใครเนี่ย นั่นนั่น
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับพี่น้อง
เฮ้ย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 งวยพี่
ตายขาหูครับผม
วงให้ตัวมาเฮ้ยเฮ้ย
ห้องอูดอูดอูดเนาะ
โอ้เก็บบ่ได้ครับพี่น้อง อูดผิดหูครับผม
เดี๋ยวมันไก่ ไปไปเอาคุณอีกตัวนึงเงี้ยด้านคำอยู่
มีตัวเดียวนี่ดิ
ตัวเดียวตัวเดียว
หนูมีลูกบ่
ฮะ
เอาพอเนียวโซนเนี่ย นี่ครับผมหนึ่งแต้มครับผม
หนึ่งแต้มครับพี่น้องครับ
โอ้เก็บบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ตอนแรกอูดหูนี่ครับผม แล้วมามามัน มันนั่นอยู่พี่ครับ มีวันเลย เปลี่ยนหูอูดครับ
ไปสักลัก
หนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับผมไซส์ใหญ่ครับเดี๋ยวตามต่อ
บ่ได้
เอาใส่ถุงนี่
ค่อยต่อไปครับพี่น้อง
เนี่ยพี่น้องมื้อนี้ได้ซ้ำนี่ละ
นี่ครับผม
ว่านั่นมันก็ค่ำแล้วกระเทิงเฮ็ดเวียกมาเมียๆก็ว่ามาหาอยู่หากินแรง
ครับผม
ก็พอดีใครอยู่ดอก เลขาบ่ได้มาซื่อๆกับแม่นเลขามาก็สิใครบ่นี่อยู่อันนี้ มันจังได๋บ่ทันได้เก่งหมาหัดไหม
ครับ
แต่แม่นนั่นก็สิบ่ละคลิปหน้า
คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้อง
คลิปหน้าคลิปหน้า ได้แท้ละ
ครับผมคลิปนี้ก็
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคลิปนี้ก็ได้หนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานฮังรินถิ่นอีสานเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ